สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นจ้า วันนี้พา Google มาทุ่งนานะคะ พรุ่งนี้ลากล่องแล้วนะคะ วันอาทิตย์หว่านข้าวจ้า ตอนคาดนาปุ๊กไม่ได้มาถ่ายนะคะ ค่ะ น้ำเหมือนทะเลเลยนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ ลมพัดแรง บรรยากาศทุ่งนายามเย็นนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ดูสองฝั่ง Google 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 ครับ พามารับลมยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เย็นสบาย สวยมากเลยค่ะ นกก็บินไปบินมานะคะ นกเยอะมาก ลูกตาลมาลูกมา ลูกตาล เร็ว ลูกตาลมาลูก น้ำเยอะมาก ดูนกนางแอ่น ลูกตาลไม่ไปมันเย็นแล้ว ไม่ไปลูกมันเย็นแล้ว แน่ หนูเอาตัวรอดไม่เหมือน Google หรอกนะลูกนะ เร็วลูกเร็ว นกนางแอ่นบินกันนะคะ ไปไหนหมดแล้ว นกตีนเทียนเยอะมากเลยนู่น ไปไหน ฮะ Google ไปไหนลูก ไปไหนครับ สวนเขาก็เสร็จแล้วนะคะ สวน แมคโครขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นกนางแอ่นก็บินโฉบไปโฉบมานะคะ Google นั่ง ถนัดจังหันหลังให้ Google พาท่านผู้ชมมารับ ชมบรรยากาศเย็นๆนะคะ อากาศดีมากนะคะ เหมือนทะเลเลยนะคะเนี่ย เหมือนทะเล สวยมากเลย ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ สวยจัง ไม่ต้องติดแอร์เลยเย็นมากเลย อุ้ยนก สดชื่นมาก เหมือนจะเมาคลื่นเลยปุ๊ก คลื่นนะคะ คลื่นลม ดูคลื่นนะคะ เมาคลื่น โอ้ นกบินกลับบ้านกัน Google ครับ ทำอะไรครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ให้ดูธรรมชาติค่ะ เสียงนก ร้องกันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจับเหมือนคุยกันนะคะ กลับบ้านกันหรือยัง มืดแล้วนะ กลับบ้านกันเถอะ เสียงอะไรเนาะ ฝั่งนี้จะลมแรงนะคะ ลมแรงนิดหน่อย เสียงนก เอาลูกตาลไปไหนแล้วอะ ลูกตาล ลูกตาลเอ้ย เกิ้ลดูลูกตาลดิลูก ไปตามลูกตาลกลับมาลูกไป ลูกตาลไปไหนอะ เร็ว ไปลูกไป แป๊บเดียวเองนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองเนี่ยนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ดูพระอาทิตย์ตกดินก่อน ลูกตาลแล้วลูก ไปไหนแล้วอ่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ค่ะ กับคลื่นน้ำสวยๆนะจ๊ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ โอ้นกนะคะ นกบิน คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ บ๊ายบายจ้า